หลายคนเห็นจระเข้ตัวนี้ เฮ้ยเขาเขียนห้ามขึ้นตอนนี้ผมขึ้นไปได้นั่นเราก็ขึ้นนะครับ
อันนี้ของจริง
เขาว่ากันว่าจระเข้ตัวนี้มีห้องลับซ่อนอยู่นะครับ เราจะไปห้องลับกันนะครับ อันนี้ครับผมเรียนจีนมาผมอ่านให้ฟังนะ
ได้เลย
ชิงเหี่ยวชิงชี่เจอลูกจระเข้นะครับ เฮ้ยน่ารักจังเลยโอ้ยมันกัดนะครับ คือจระเข้นั่นเองนะครับ หรือเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า crocodile ชาโดเดี๋ยวนะ มันเหมือนไม่ใช่จระเข้ว่ะ มันคือตัวเงินตัวทองนี่ว่ะเดี๋ยวนะจระเข้เหรอจิบไปแล้วครับผมไปจากตรงนี้แล้วครับ
อยู่อย่างกันรักไม่ใช่ไม่ใช่ไม่รู้ไป
แล้วคนพิจิตรจริงไหมเนี่ยแล้วที่นี่สร้างแต่คศ1คนที่ไม่ใช่สุดท้ายก็จะบินจากเราไปเหมือนนกตัวนี้นะครับเราจะมาโชว์จระเข้กันนะครับ เฮ้ยเขาไม่กัดนะครับเอาไปขอจีเขาดีป่ะ
ได้เพื่อนไปเลยกูแนะนำ
แน่ใจนะ ไป let's go
เออโรงเรียนเราด้วย
ใช่เหรอ ใช่เหรอโรงเรียนเราเหรอ
สระหลวงคิดว่าลุงเขาไปไหนวะ
เฮ้ย ทุกคนครับ ผมเจอเบียร์ลีโอครับผม ก็ผมอยากบอกไว้ก่อนนะในฐานะผมเป็นคนพิจิตรนี่มาแนวพระเอกนะครับ ก็ผมอยากบอกทุกคนว่าของที่ดีเราควรอนุรักษ์ไว้นะสถานที่ที่ดีๆแบบนี้นะเพราะว่าที่ที่ดีแบบนี้ไม่ค่อยมีเยอะเท่าที่ควรนะบนโลกใบนี้นะและใกล้บ้านขนาดนี้ผมรู้สึกว่าเก็บขยะกันด้วยนะครับ
นี่เลย
ด้วยครับวันนี้พบกับผมแอคชั่นอีกแล้วที่บึงสีไฟนะครับ แล้วในวันนี้เรา
ดูใต้ความผู้หญิงเนี่ย
มาเที่ยวกันผมพาแก๊งสามคนที่มาเพิ่งไปถอนตัวมาจากในคุกเลยนะ
อามบอกว่าถ้าถ่ายเสร็จอามจะโดดน้ำ
ดูไอ้อาร์มโดดน้ำกันนะโอเคก็ที่นี่ อันนี้ครับผมเรียนจีนมาผมอ่านให้ฟังนะ
ได้เลย
ชิงเหี่ยวชิงชี่จิงเฉียนฉีจิงเฉียวอันนี้ต้องอ่านนี้ก่อนพญาชลวัน contest was started on July
อันนี้อ่านว่าอะไร
13 เนี่ยพญาชาละวัน
อันเนี้ย
ชิงผลชี่ชิงชิงชีชี
ไม่ชี้คำเดียวเดี๋ยวคำเดียวคำเดียว
ชี
ฉี่อะไรฉี่แล้วผู้หญิงก็
เขาอยู่ห้อง11นะเขาอยู่กลุ่มเดียวกันผมมาถ่ายคนเดียวนะครับ ผมยาวไปตัดผมดีกว่านะครับ สมัยก่อนก็จะมีช่างตัดผมด้วยนะครับผมเขาไม่ใช่ช่างตัดผมว่ะเขาเป็นชาวนานะครับ
ใช่เหรอเขาถืออะไรอะลุง
แบตเตอเลี่ยนว่ะหวี
ทำไมลุงเขาไม่เล่นกับเราอีกอ่ะลุง แหมครับ
ว่าลุงเขาเหนื่อยแล้วอ่ะดูตาเขาเลย
จริง เฮ้ยเดี๋ยวอย่าบอกแล้วว่า
ลุง เขาตาแข็งใส่เราเลยนะเว้ย ลุงครับ เอาไงเลยลุง
เขาตัดผมไม่ได้แล้วเป็นชาวนาแล้วจุบๆเอาที่สวยมากผมไม่รู้ผมจะไปขอไอจีเขาดีไหมเอาไปขอไอจีเขาดีป่ะ
ได้เพื่อนไปเลยกูแนะนำ
แน่ใจนะ ไป let's go
เออโรงเรียนเราด้วย
ใช่เหรอ ใช่เหรอโรงเรียนเราเหรอ
สระหลวงมั้ง
แพ้เขาเดินไปแล้วไม่ต้องไปขอเขาน่าจะมีแฟนแล้วนะครับ สวยขนาดนี้นะใครมาที่นี่นะครับเก็บขยะกันด้วยนะกินเสร็จแล้วไม่ใช่ทิ้งที่นี่นะผมรู้สึกว่า ของที่ดีเราควรอนุรักษ์ไว้นะสถานที่ที่ดีๆแบบนี้นะเพราะว่าที่ที่ดีแบบนี้ไม่ค่อยมีเยอะเท่าที่ควรนะบนโลกใบนี้นะและใกล้บ้านขนาดนี้ผมรู้สึกว่าเก็บขยะกันด้วยนะครับ ตอนนี้เขาทำการถ่ายรูปกันแล้วนะครับ สาวสุดสวยของเรานะฮะ ก็เขาน่าจะเอาไปลง IG นะครับ เพื่อ ทำให้ยอดไลค์เขาพุ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็มีบอยแบนด์3คนเดินนำหน้าเดียวนะ ผมเจอไททานิกว่ะที่ล่มไปเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว ไปดูครับ เร็ว
ไป
นี่ไงผมเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรือไททานิกถุยไม่ใช่นะเป็นเรืออวนกิจ อู่วนกิจ เป็นเรือที่เขาออกแบบมาค่อนข้างสวยค่อนข้างสวยนะครับโอเคครับอันนี้เรามาอยู่ที่
ตรงนี้แล้วเราสัตว์ตรงชายหาด
ภูเก็ต ก็ใครไม่มีงบไปทะเลหรือภูเก็ตนะครับเราสามารถมาที่บึงสีไฟได้นะครับซึ่งบึงสีไฟนี่บอกเลยมุมคล้ายๆทะเลมากเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมจะไหม้แล้วดูนะครับ ผมไม่ได้ดูขนลุกนะครับผมให้ดูว่าผิวผมจะไหม้แล้วนะครับเหมือนมีตัวอะไรมาเดินนะครับทุกคนตอนนี้ก็ผมว่าไปเข้าร่มดีกว่าเดี๋ยวผมไป heat stroke แล้วนะครับ จะเป็นแล้วเนี่ยเฮียกูไม่ไหวแล้วบอยแบนด์ทั้ง3คนก็ ถ่ายคลิปกันเหมือนเดิมนะครับเฮ้ย
มึงเหมือนคนเดิมแหละ
ทุกคนผมว่าผมจะลงไปเล่นน้ำดีไหมโคตรเหนื่อยเลยครับท่านผู้ชม อ้าวเรามาอยู่ที่ทะเลพัทยาใช่ไหม
ไม่ใช่เพื่อนเราอยู่บึงสีไฟเว้ย
มึงไม่ตามมุกหน่อยเลยเสื้อเอาละครับตอนนี้เราอยู่กันที่
พัทยา
พัทยาเกนะครับ เอาละครับเราจะมาเล่าตำนานกันนะครับไอ้อามหัวก็ทุกคนเห็นตรงนั้นครับตรงนั้นเป็นอะไรนะอามพิพิธภัณฑ์สัตว์ปะ
ใช่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ
สัตว์น้ำนะครับผมนะมีสัตว์บกปะ
มีเพื่อน
ประวัติจระเข้นะครับก็บอกว่าต้องย้อนไปเมื่อก่อนผมเกิดอีกนะครับตอนนั้นได้มีอยู่ในยุคไดโนเสาร์นะครับชื่อว่ายุคอะไรอาม
น้ำเหม็นไหม จูลิเซียส
จูริเซียส <laughs> จูริเซียสนะครับตอนนั้นอยู่ในยุค
จูลินซีดิ
จูริซี
เราสามารถลงเล่นน้ำได้ปะ
ได้เราลงไปเลยเพื่อนได้
ถ้ามึงใจศรัทธานะ
เดี๋ยวจูริเซียสครับก็ได้มีอุกกาบาตชนโลกเกิดขึ้นนะครับไดโนเสาร์เกือบทุกสายพันธุ์ได้สิ้นชีพไปนะครับแต่ยังมีอยู่2สายพันธุ์ที่ยังรอดคืออะไรครับ
จูลิเคกับจูลิเคเค
จูริเคกับจูริเคเคครับแล้วก็ลืมอีกสายพันธุ์นึงคือเต่านะครับ ก็เป็น3สายพันธุ์ที่รอดชีวิตมาได้นะครับ นี่เราก็ถ่ายกันไปเยอะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะดูซิว่าไอ้3คนนั้นมันยังอยู่ที่เดิมมันอยู่ไหมครับเราจะกลับไปที่จระเข้ยักษ์ของเรากันนะครับนี่ครับเราเห็นได้ว่าตรงนี้มีรูปหัวใจนะครับสำหรับคนที่มีความรักนะก็มาถ่ายรูปคู่กันตรงนี้ได้นะครับแต่ผมยังไม่มีคู่นะครับก็ยังไม่สามารถถ่ายตรงนี้ได้นะโหโคตรเศร้าเลยมาถ่ายกับผมก็ดีนะครับเอาละครับตอนนี้ทำให้รู้ว่าพวกแม่งอยู่ที่เดิมนะเดี๋ยวเขากำลังจัดกล้องกันอยู่เลยผมก็ถ่ายกันไปครึ่งคลิปแล้วนะครับเพื่อน
ไอ้เจี๊ยบซ้ายแล้วมึงกลางเลย ไม่เป็นไร ใช่แล้วเพื่อน ถ่ายเสร็จแล้วเหรอ
ใกล้เสร็จแล้วเพื่อนครึ่งคลิปแล้วแหละ
โอ้สู้ๆเพื่อนกูยังไม่ได้คลิปเปิดเลย
ตอนนี้ก็เป็นพญาชลวันภวนสินนะครับเป็นตำนานที่เราขานกันมานานนะครับผมรู้สึกว่าตรงนี้อัปเดตอะไรขึ้นเยอะนะเมื่อก่อนผมมาบ่อยมากเลยครับแจ้งเหตุฉุกเฉินเฮ้ยผมไปหาตรงนั้นดีกว่าแจ้งมีคนบ้านะไปกัน let's go แถวนี้มีแจ้งเหตุฉุกเฉินนะเผื่อมีอะไรเกิดขึ้นเราจะได้มากดสัญญาณ SOS ตรงนี้ได้นะครับโอเคตอนนี้ผมว่าไปหาน้ำกินเถอะไม่ไหวแล้วครับเฮ้ยเดี๋ยวนี่มันทอมมี่ เอาตรงว่าผมมา feel เหมือนนักท่องเที่ยวมากเลยนะแต่ว่าผมก็เป็นนักเรียนนะครับโอเคเราจะไปซื้อน้ำกันนะครับ เฮ้ยแถวนี้ใครมาวาดด้วยเนี่ยสวยว่ะมีนกแก้วมาคอบินบนฟ้าเลยครับ เดี๋ยวนะมันเปิดรายการกันแล้วเหรอยืนตรงเคารพธงชาติหรือเปิดรายการนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ เป็นยูทูบเบอร์8 ล้าน sub นะ โอ้ไปกินน้ำเถอะเพื่อนผมไม่กินน้ำแล้วผมไม่ได้กระหายขนาดนั้นนะครับตอนนี้เราก็มานั่งพักที่อะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันกลับหัวไว้แป๊บอ่านแป๊บเทศบาลเมืองพิจิตรยินดีต้อนรับนะครับเฮ้ยทุกคนครับเราเจออีกแล้วนะ สถานีชาละวันครับโอเคครับที่นี่ก็อาจจะเคยมี สถานีรถไฟมาก่อนนะกูคนพิจิตรจริงเปล่าวะทำไมกูไม่ค่อยรู้อะไรเลยวะเอ๊ะหรืออุ้ยเดี๋ยวนะเราเจอกาแฟบึงสีไฟนะครับเฮ้ยมีคนขายไหมเนี่ยเอ้าคนขายไม่อยู่นะครับเขาทำออกมาสวยนะเนี่ยมองไกลๆผมนึกว่าของจริง โอ้ร้อนครับไปเถอะมาถ่ายเวลานี้คิดผิดมาก ถ่ายกับหลักกิโลอ่ะ เจ๋งว่าผมไปถ่ายด้วยดีกว่า เฮ้ยเพื่อนถ่ายด้วย โอเคไปครับ
แล้วมึงบอกเพื่อนถ่ายด้วยมึงถ่ายกับป้ายไอ้เหี้ย
เอ๊ะกี่นาทีแล้วเนี่ย
เจอป้ายห้ามจับปลาและสัตว์ทุกชนิดในบริเวณสวนสาธารณะห้ามจับปลานีโม่เด็ดขาดนะครับผมนะทำไมหน้าเขาดูเศร้าจังเลยครับเฮ้ยเพื่อนที่นี่มีปลาปักเป้าด้วยเหรอวะ
มันก็
อ๋อโอเคโอเค แล้วก็อย่าลืมอย่าไปจับปลาปักเป้านะครับ
ไกลกว่า
โอ้นี่ครับได้สร้างตั้งแต่ปีเท่าไหร่ไม่รู้เอ้ยเดี๋ยวอันนี้สร้างตั้งแต่ปี
ปีคศหนึ่ง
คศ1นะครับ นะครับที่นี่สร้างแต่คศ1นะครับใช้หินนะครับสิ่งปลูกสร้างนี้สร้างด้วยวัสดุอะไรครับ
ไทเทเนียมครับ
ไท
ไทเทเนียมเพราะว่ามันมาจากประเทศไทยนะ
เทเนียมนะครับ
แล้วถ้าถ่ายทศมิตรล่ะครับ
ครับเราอยู่ประเทศไทย
แล้วไททศมิตรนะครับ
อยู่อย่างกันรักไม่ใช่ไม่ใช่ไม่รู้ไป
แล้วคนพิจิตรจริงไหมเนี่ย
ทำไม
แล้วที่นี่สร้างแต่คศ1
1990
1990เนี่ยครับ จะบอกนะว่าข้างในนั้นมีคนน่ะมีพัดลมอยู่แสดงว่าต้องมีแอร์ครับเขาให้เข้าบอกว่าเฮ้ยแต่ได้ข่าวว่าในนี้เป็นห้องประชุมนะครับใครเข้ามาก็เดินมาตรงนี้ได้นะถ้าผมเคยได้ยินผู้หลักผู้ใหญ่เขาเล่าให้ฟังกันมาก็เอ้าเปิดเข้าไปได้เลยตรงนี้เหมือนจะเป็น เปิดไม่ได้นะครับเป็นที่ประชุมของคนใหญ่คนโตเขานะครับก็คือจะประชุมกันเรื่องสิ่งที่ลึกลับกันมากมายนะเว้ย ลืมไปแล้วนะครับ ถึงเราจะพยายามจับนกมาแค่ไหนสุดท้ายนกก็บินหนีไปอยู่ดีครับแล้วนี่สอนให้รู้ว่า ถ้าที่บ้านเราเลี้ยงหนอนไว้หรือ เลี้ยงหนอนไว้อย่างดีครับเดี๋ยวนกก็จะมากินเองครับเราก็จะได้นก ถึงนกไม่มากินเราก็ยังมีหนอนสวยๆไว้ดูนะครับ ข้อคิดเรื่องนี้ก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ อันตรายห้ามเข้าอ่ะทุกคน โอเคเราก็อย่าเข้าไปเลยนะครับแต่มันมีคนนะครับ ข้างหลังมีใครวะน่ะ คุ้นๆว่าเราไปหาเขาเถอะ เอ้าแทน กับบิวใช่ปะ ว้าวสวัสดีครับเราถ่าย vlog อยู่สนใจเข้ากล้องไหม
สวัสดีครับ
โอเคครับอันนี้เป็นนักแบดมินตันระดับโลกครับส่วนคนนี้ก็นักแบดมินตันครับแต่เขาไม่อยากเข้ากล้องแล้วก็ยินดีที่ได้เจอครับ นี่สร้างตั้งแต่ปี
ปีคศหนึ่ง
คศ1นะครับ นะครับที่นี่สร้างแต่คศ1นะครับใช้หินนะครับสิ่งปลูกสร้างนี้สร้างด้วยวัสดุอะไรครับ
ไทเทเนียมครับ
ไท
ไทเทเนียมเพราะว่ามันมาจากประเทศไทย
เทเนียมนะครับ
แล้วถ้าถ่ายทศมิตรล่ะครับ
นะครับเราอยู่ประเทศไทย
แล้วไททศมิตรนะครับ
อยู่อย่างกันรักไม่ใช่ไม่ใช่ไม่รู้ไป
แล้วคนพิจิตรจริงไหมเนี่ย
ทำไม
แล้วที่นี่สร้างแต่คศ1 เจอลูกจระเข้นะครับเฮ้ยน่ารักจังเลยโอ้ยมันกัดนะครับโอ้ย
รองเท้า
ช่วยผมด้วย
ว่าอย่าไปใส่ใจเลยพี่
โดนลูกจระเข้กัดนิ้วนะครับบอกเลยโคตรเจ็บนะครับใช่ไหมดองกี้ ดองกี้หมาได้ไปแล้วนะครับตอนนี้ไป ให้อาหารหมาเอ้ยไม่ใช่ให้อาหารปลากันนะครับโอเค let's go ตอนนี้เราได้เจอสิ่งมีชีวิตที่กัดแรงที่สุดในโลกครับนั่นคือจระเข้นั่นเองนะครับหรือเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า crocodile ใช่เลยอาร์มอย่าผลักกูนะโอเคตอนนี้เราก็มาจุดที่คิดว่าหวาดเสียวสุดไปเลยนะเดี๋ยวนะมันเหมือนไม่ใช่จระเข้ว่ะมันคือตัวเงินตัวทองนี่ว่ะเดี๋ยวนะจระเข้เหรอจิบไปแล้วผมไปจากตรงนี้แล้วคนเราเจอสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่านกเฮ้ยเดี๋ยวมันบินหนีไปไอ้เจี๊ยบ โอ้ คนที่ไม่ใช่สุดท้ายก็จะบินจากเราไปเหมือนนกตัวนี้นะครับเราจะมาโชว์จระเข้กันนะครับเฮ้ยเขาไม่กัดนะครับ เฮ้ยเชี่ยเกือบกัดแล้วโหเมื่อกี้ผมเกือบมือขาดนะครับขอโทษครับ นี่จระเข้อ้าปากค้างครับแต่ว่าอึ้งกับความหล่อของพวกเรานะครับถึงได้อ้าปากค้างขนาดนี้นะฮะ
ไม่มันมาบอกรอแรกบอกมาซี่เข้ามาซี่
โอ้โหพูดซะหมดกันนะครับความหล่อบอกเฮ้ย
มาซี่เข้ามาซี่
ผมเจอจระเข้ที่ขยับแล้วนะครับรู้สึกเหมือนเขากำลังหิวนะฮะเฮ้ยดูท่านผู้ชมเฮ้ยผมสามารถ
คือทำไมมันขี้
คุยกับมันได้ครับ
ฮะทำไมมันขี้เกียจอย่างเงี้ย
มันบอกว่า
ก็ลองลงน้ำไปดิมึงไม่รู้มันขี้เกียจไหมนะ
เจ้าน่ากินมากเลยเข้ามาข้าเดี๋ยวนี้
อาม
วันนี้น่ากลัวมากเลยนะครับผมว่ารีบไปที่นี่เถอะเดี๋ยวโอ้โหเจ้าถิ่นจริงๆด้วยนะครับนี่ครับเขามีใบไม้แปะหัวไว้เป็นสัญลักษณ์ของยศเขานะครับยศใหญ่เฮ้ย เขารับรู้ถึงการมาของเรานะครับอ่ะนายกินสิเฮ้ยอย่านะครับ
มันเหมือนขอนไม้จริงๆด้วย
เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้
ไอ้ที่เหมือนฮิปโปเลย
เอ้ยฮิปโป
เหมือนฮิปโปเลย
เออเขาบอกว่าฮิปโปสู้จระเข้ได้นะเว้ย
ก็ได้ฟันมาโอ้ฮิปโปเป็นสัตว์ที่แข็งแรงที่สุดในโลกแล้ว
แต่ เท่านี้สู้ไม่ไหวเว้ย
มันต้องมีเจ้าถิ่นอะตรงไหนเจ้าถิ่น
เป็นอะไรที่โอ้โหลงไปเราไม่น่ารอดนะเราไปเถอะเพน เฮ้ยตึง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  เฮ้ยเกือบถอยหลังเกือบตกน้ำนะครับเมื่อกี้นี้ผมรอดชีวิต
เคยดูนารูโตะอ่ะ
อีเซโน
โนเซ พิพิธภัณฑ์ที่ผมมาในรอบ10 ปีที่เรียบร้อยนะครับเขาปิดนะครับนั้นค่อยมาวันใหม่ไม่ดีกว่าครับก็ไปที่อื่นเถอะครับเพราะทุกที่มี
จระเข้
และ
ใจเราและตัวเธอ
อะไรครับคุณอาร์ม
และคนที่รอเราอยู่ข้างหน้าครับ
ถูกต้องครับผม อันนี้ว่านักวิ่ง
เหนื่อยเราทำทำไมเนี่ย
เอาละครับวันนี้ผมก็ต้องขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามได้ใน
Action Master Channel TH
ถูกต้องแล้วครับผมไม่ชื่อช่องกูเรียงกันมั่วตัวหมดนะก็ขอจบ vlog เพียงเท่านี้ครับบอกเลยบึงสีไฟเป็นที่ที่ดีมากรวมๆแล้วนะครับคุณสามารถมาที่ได้24 ชั่วโมงครับเคที่นี่ก็เป็น iconic ของพิจิตรเราเลยโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ
ระวังด้วยมันปลามันจะขึ้นมาฆ่า
1990
1990เนี่ยครับทุกคนนะเราเจอปลาที่อยู่ในป้ายแล้วนะครับบอกเลยว่าไม่เกินจริงนะครับปลาเขาคือปลาอะไรครับ
ปลาม้าลาย ปลาม้าลาย
ปลาม้าลายทำเมนูอะไรอร่อยครับ
ม้าลายปลาผัดเผ็ด
ม้าลายปลาผัดเผ็ดนั่นเองนะครับ จะมาแกล้งคนครับการพยายามลงน้ำนะครับ ลงไปมึงอ่ะเอ้ยทำไมคุณ
เฮ้ ย
reflex ไวขนาดนี้ครับ
ผมเล่นเกม
เกมอะไรครับ
Roblox แบบอนิเมะอบีเว
เย้เป็น map ที่ผมสร้างเองก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยในโอ้โหพูดอะไรนะครับ ผมปัญญาอ่อนนี่มันกูสร้างตั้ง หลายสัปดาห์เลย
เทสไวก็ปัญญาอ่อน
โอ้โห หมดกันครับหมดกำลังใจการสร้างโปรเจกต์ไลท์